สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ Carrot ก็จะมาสอนวิธีการ generate ภาพด้วย Adobe Firefly กัน ต้องขอบอกก่อนว่า ยุคปัจจุบันเรา AI เข้ามามีบทบาทในด้านเครื่องมือที่ใช้สนับสนุนการทำงานของเราให้ราบรื่นมากยิ่งขึ้น และเจ้า Adobe Firefly ที่จะนำเสนอในคลิปนี้ เพื่อนๆสามารถใช้ได้ฟรี โดยใช้เพียง Gmail Line หรือ Facebook ที่เรามีเท่านั้น โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลย อันดับแรกให้เราเข้าไปที่เบราว์เซอร์ จากนั้นพิมพ์ Adobe Firefly และกดค้นหา ขั้นต่อมาคลิกที่ Adobe Firefly เพื่อเข้าสู่เว็บไซต์ ในส่วนนี้เราจะต้องทำการสมัครใช้งานก่อน โดยคลิกที่ลงชื่อเข้าใช้ เมื่อคลิกแล้วจะขึ้นหน้าต่างให้เลือกว่าจะสมัครด้วย Gmail Facebook หรือ Line ในส่วนนี้ Carrot ก็จะเลือกการสมัครด้วย Gmail เพราะว่ามันสะดวกและรวดเร็ว โดยคลิกที่ดำเนินการต่อด้วย Google จากนั้นเลือก Gmail ที่ต้องการและคลิกดำเนินการต่อ เท่านี้เราก็สมัครเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันดับต่อมาเราจะทำการให้ AI นั้น generate ภาพโดยใส่รายละเอียดคำสั่งกัน โดย Carrot จะใส่คำว่า หุ่นยนต์ครูน่ารักสอนหนังสือนักเรียน และกด generate เพื่อสร้างภาพ เท่านี้เราก็จะได้ภาพที่ AI สร้างให้เราจำนวน 4 ภาพแล้ว สามารถดูภาพโดยการคลิกที่ภาพที่เราต้องการ เมื่อต้องการบันทึกให้เราทำการคลิกที่ภาพที่เราต้องการ จากนั้นคลิกที่ไอคอนดาวน์โหลดมุมบนขวาแล้วเลือกโฟลเดอร์ที่ต้องการบันทึก เท่านี้เราก็จะได้ภาพที่สามารถนำไปใช้ได้ตามต้องการแล้ว เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการ generate ภาพด้วย Adobe Firefly ไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ Carrot ขอตัวลาไปก่อนนะคะ Have a nice day and see you next time เจอกันใหม่ตามภารกิจที่ต้องการนะจ๊ะ